สวัสดีนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาดูคลิปทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดคลิป random เช่นเคยนะครับ ในหัวข้อการเปลี่ยนแปลงใดถูกส่งมอบให้คุณนะครับ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งของผมและของคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอให้การเปิดเป็นไปอย่างถูกต้องแม่นยำเป็นแผนที่เป็น guideline ให้กับคนที่เข้ามาดูไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วถ้าหากผิดพลาดล่วงเกินประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวขอดู Celtic Cross ก่อนละกันนะครับ ขอดู Celtic Cross 10 ใบนะครับ 6 เหรียญ Nine of Swords The Devil 9ถ้วย 9 ไม้ 6 ไม้ 9 ดาบ 10 ถ้วย 9 ไม้ แล้วก็ 2 ถ้วย ได้สำหรับเป็น Queen of Wands นะครับ ราชินีไม้ โอเค เหมือนว่าตอนนี้นะครับ จริงๆแล้วคุณมีความเป็น ตัวของตัวเองอยู่ในสภาวะที่รู้สึกว่า ตอนนี้ก็มีความสุขแล้ว ตอนนี้ก็ อยู่ในจุดที่ตัวเองพึงพอใจแล้วนะครับ แล้วก็เป็นคนที่มีไอเดีย เป็นคนที่มีความคิด เป็นคนที่มีองค์ความรู้ เป็นคนที่ตัดสินใจแล้วอะไรชัดเจนนะครับ แล้วก็อยู่ในจุดที่ช่วยเหลือคนได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็หรืออยู่ในจุดที่เป็นผู้รับเป็นผู้ให้นะครับ ก่อนหน้านี้อาจจะมีการผ่าน ประสบการณ์ผ่านเหตุการณ์มากมายที่เป็นประสบการณ์ ที่ใช้ตัวเองลงไปเล่น ใช้ตัวเองเข้าไปรู้สึก ใช้ตัวเองเข้าไป เก็บเกี่ยวประสบการณ์แบบตรงๆนะครับ ไม่ได้เป็นคนที่แค่ฟัง แต่เป็นคนที่เข้าไปสัมผัสมันนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของ มองว่าในเรื่องของอะไรที่มันดูสีเทา ดูสิ่งที่ มันเป็นเรื่องของความลุ่มหลงนะครับ เป็น เรื่องของ บางคนเนี่ยอาจจะมีภาวะที่เกี่ยวกับ สิ่งที่มัน ผิดในเรื่องของคู่มาเกี่ยวข้องในเหตุการณ์รอบตัวก็มีนะครับ เป็นพลังงานแรนดอมนะครับ แบบที่บอก ก็คือเป็นในเรื่องของความรักในเรื่องของความหลงนะครับ ในตำแหน่งของอนาคตเนี่ยคุณจะเอาชนะสิ่งเหล่านี้ได้สิ่งเหล่านี้จะจบด้วยดีนะครับถึงตอนนี้คุณจะดูเครียดดูคิดมากดูกังวลก็เถอะนะครับแต่เนื่องด้วย ความเป็นครอบครัวความมี ครอบครัวที่อบอุ่นครอบครัวที่ให้โอกาสนะครับ มันอาจจะเหนื่อยหน่อยหรือมันอาจจะเคลียร์ใช้เวลาหน่อยนะครับแต่มันจะจบด้วยดีนะครับทุกอย่างมันจะ อยู่ในจุดที่ลงเอยด้วยดีจะเคลียร์สภาวะ สิ่งเหล่านี้ออกไปได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ การเปลี่ยนแปลงใด ถูกส่งมอบให้คุณนะครับ ขอดู4ใบนะครับ อีกสำรับหนึ่ง4ใบเลยแล้วกันนะครับ การเปลี่ยนแปลงใดถูกส่งมอบให้คุณ พระวันเสาร์ปางนาคปก บริหารจัดการ วันพุธปางอุ้มบาตร มีเป้าหมาย อิทธิพลบีบบังคับ การจองจำความผิดบาป ขยันขันแข็งความรับผิดชอบ แปรปรวนผิดวิสัย นะครับ ทั้ง8ใบนะครับ มองว่าตอนนี้เนี่ยคุณอาจจะอยู่ในจุดที่ รู้สึกว่าเหมือนถูกจองจำไหมนะครับรู้สึกว่ามีหนี้สินมีสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบ นะครับต้องถูกทวงถามต้องทำงาน งกงกหลังชนฝานะครับมันเหมือนกับว่าต้องขยันมากกว่าเดิมต้องสู้มากกว่าเดิมนะครับทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยแปรปรวนไปหมดนะครับมันไม่เป็นไปอย่างที่คิดนะครับเหมือนถูกแบบพันธนาการถูกจองจำนะครับ แต่ว่าเนื่องด้วยมองว่าคุณนี่เป็นสายปฏิบัติอะเป็นสายทางธรรมนะครับคุณ เอาธรรมะคุณเอาความจริงคุณเอา ศีลสมาธิปัญญาหรือใดๆก็ตามเนี่ยหรือ ไม่ว่าจะศาสนาไหนก็ตามนะครับคุณเอาหลักปฏิบัติของความดีเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันด้วยใช้ในการทำงานของคุณด้วยนะครับทำให้แม้ว่าคุณจะเหนื่อยแม้ว่าคุณ จะดูหนักในเรื่องการต้องหาเงิน ต้องใช้ชีวิตต้อง ทำงานเร่งรีบทำงานที่แบบ เหมือนถูกจองจำอะนะครับแต่ว่าคุณเอาหลักธรรมะมาเพื่อ บริหารเพื่อให้ตัวเองอะอยู่อย่างปลอดภัยอยู่อย่างบริสุทธิ์นะครับแล้วมองว่าสิ่งเหล่านี้ มันดีงามนะครับคุณ ไม่ไปทางที่ไม่ดีนะครับคุณเอาศีลเอาอะไรมากำกับนะครับทำให้คุณ ทำงานไปได้อย่างราบรื่นนะครับแม้ว่ามันจะดูเหนื่อยมันจะดูหนักนะครับ มีเป้าหมายอย่างชัดเจนนะครับมี หลักปฏิบัตินะครับทั้งทางโลกทางธรรมกายใจจิตวิญญาณอย่างเท่าเทียมนะครับประมาณนี้เนาะ การเปลี่ยนแปลงของคุณก็คือเหมือนกับว่า แม้ว่า คุณจะอยู่ในจุดที่มันเหมือนกับ มืดอะเหมือนกับหาทางออก ลำบากจังเลยกับสิ่งที่มันเจอแต่คุณก็ยังมีแสงสว่าง นะครับมีแสงสว่างนำทางมีเป้าหมายชัดเจนนะครับมีการปฏิบัติ ประมาณนี้นะครับการเปลี่ยนแปลงของคุณเนาะดู5ใบสุดท้ายนะครับการเปลี่ยนแปลงใด ถูกส่งมอบให้คุณนะครับ The Hermit Two of Cups แล้วก็ราชินีไม้เหมือนคุณ อยู่ในจุดที่ เหมือนคุณน่ะ เฝ้าดูคู่รักเหมือนคล้ายๆ10ใบเมื่อกี้อะนะครับ คุณ เฝ้าดูคู่รักหรือใดๆก็ตามอะที่มันเคยมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่า จุดนั้นอะมันเหมือนจะถูกเคลียร์นะครับมันจะได้ความกระจ่างชัดเจนนะครับ การเปลี่ยนแปลง อีกอันหนึ่งของคุณเนี่ยก็คือความชัดเจนในคู่รักแบบที่บอกเหมือนตอน10ใบนะครับว่าสิ่งที่มันเหมือนกับ เป็นสีเทาเป็นความลุ่มหลงหรือเป็นใดๆก็ตามที่มันออกนอกเส้นทางมันจะกลับมาอยู่ในลู่ทางนะครับมันจะมาอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องมันจะถูกเคลียร์พลังงานต่างๆที่มันมืดมันหลงทางมาก่อนหน้านี้นะครับมันจะกระจ่างมันจะชัดเจนขึ้นแล้วมันก็จะหายไปนะครับ ไพ่ The Sun ขึ้นมาเนาะ ไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลนะครับมันเป็นช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสุดท้ายนี้หากผิดพลาดล่วงเกินประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอพลังงานดีๆแล้วก็วันดีๆกับทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ